คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ พี่พิงค์ Comtoday ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มาถึงวันสิ้นเดือนนะครับ เดือนนี้มี ยี่สิบแปด วัน ก็เชื่อว่าทุกๆคนที่คนทำงานก็น่าจะแฮปปี้กระดีกระดา เพราะว่าเป็นวันที่ได้รับเงินเดือนแถมเป็นวันศุกร์ด้วย โอ้โห มันเป็น สองเด้ง สามเด้ง ซึ่งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันที่ หกถึงเก้า เนี่ย เรากำลังจะมีงาน Commart ที่ชื่อว่า Commart Unlocks นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ ไปร่วมจอยร่วมกัน Unlock Product ใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ แล้วก็โปรโมชั่นแรงๆ กันที่งาน Commart ที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ที่ไบเทคบางนาเดินทางสะดวกมากๆนะครับ ด้วย บี ที เอส สถานีบางนานั่นเองครับ วันนี้พี่มิ้งมาพร้อมกับเรื่องของ Viral Marketing กับแอปชุดผีเสื้อเหรียญสองด้านที่ต้องระวังนะครับ เป็นเนื้อหาสาระที่ เรียกว่าไม่ได้อยู่ใน Tech Hub ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย แต่พี่มิ้งอยากจะเอามาเล่าให้ฟังมาเพื่อแชร์ประสบการณ์กันว่า เอ้ย มันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ หลายคนน่าจะได้เห็นไวรัลดาราเซเลบหรือว่าอินฟลูต่างๆเนี่ยตามโซเชียลที่หันมาโพสต์รูปตัวเองในชุดผีเสื้อสุด cute ที่หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ย เป็นชุดจริงๆ แล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะ สามารถหาซื้อได้จากที่ไหนหรือยังไง เพราะคนใส่กันเยอะมากเลยนะครับ แถมหลายคนทำไมดูหุ่นทรวดทรงองค์เอว slender หรือดูเป็นแบบหญิงหญิงเฉยเลย ทั้งที่เป็นผู้ชายห้าวๆตัวเบลเลอร์เทอร์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงแล้วนะครับ ทุกคนสามารถใส่ชุดนี้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเลย เพราะว่ามันเกิดจากการใช้ เอ ไอ หรือแอปแต่งตัวของ เอ่อ เอ่อ ใน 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 เขาเรียกแอปแต่งตัวที่ชื่อว่า Beauty Cam นั่นเองนะฮะ แค่กดไม่กี่ทีก็จะได้รูปตัวเองในชุดผีเสื้อทันที จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แต่ว่ามันหลังจากออกไปสักพักหนึ่งก็มีบล็อกเกอร์ด้าน ไอ ที <coughs> ออกมาเตือนกันหลายคนเลยว่า Beauty Cam เนี่ยแอปแต่งรูปผีเสื้อยอดฮิตระวังจะมีค่าใช้จ่ายแฝงอยู่นะครับ บล็อกเกอร์ทางด้าน ไอ ที ที่มีการติดตั้งแอป Beauty Cam หรือการแต่งภาพชุดผีเสื้อยอดฮิตเนี่ยเขาบอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายแฝงถ้าไม่กดยกเลิกภายใน เจ็ด วัน ต่อให้ลบแอปทิ้งก็ไม่มีความหมายต้องไปยกเลิกที่ระบบการสมัครสมาชิกของแต่ละ โอ เอส นะครับ อันนี้เป็นคำกล่าวหรือเป็นความรู้ที่อยากจะแชร์ว่าหลายๆแอปที่เราเรามีการการการโหลดมาใช้เนี่ยมันจะอยู่ในโหมดที่เรียกว่าพี่มิงเรียกว่าอะไรเดียโหมดของ ให้ทดลองใช้ และบางทีเนี่ยก่อนจะใช้งานได้เขาจะให้เราสมัครหรือ in app เพื่อผูกกับกับอะไรสักอย่าง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใน โอ เอส แต่ละอันเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับ in app purchase ให้เราเขาเรียกว่าอะไรแอปที่ต้องคิดเงินเป็นรายเดือนอะคิดค่าค่าค่าบริการเนี่ยซึ่งช่วงแรกเขาอาจจะให้เราลองใช้ก่อนอย่างเช่นแอปประเภทสตรีมมิ่งต่างๆ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าจะต้องยกเลิกภายใน เจ็ด วัน ถ้าไม่ยกเลิกเนี่ยมันก็จะถูกชาร์จเงินไปเรื่อยๆนะครับซึ่งการยกเลิกหรือการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอ่ะเริ่มต้นจากวิธีแต่งตัวชุดผีเสื้อกันก่อน หลายคนบอกว่าขั้นตอนสำหรับการแต่งเป็นชุดผีเสื้อง่ายๆ ก็คือดาวน์โหลด Beauty Cam มาใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ จากนั้นก็เปิดแอป แล้วก็เลือกทดลองฟรี เจ็ด วัน เจ็ด day free trial นะครับ กดเข้าไปที่ Feature เอ ไอ แต่งตัวตามด้วยเลือกภาพที่ต้องการเปลี่ยนชุด โดยแนะนำว่าควรจะเป็นรูปที่เห็นทั้งตัว แล้วก็กดเลือกชุดผีเสื้อ หลังจากนั้นนะครับ รอไม่กี่วินาที เอ ไอ ก็จะจัดการแปลงโฉม ให้เราใส่ชุดผีเสื้อออกมาได้อย่างสวยงาม โดยสามารถเลือกเซฟรูปนั้นไปแชร์ต่อได้เลย หรือจะเอาชุดผีเสื้อเนี่ยก็ยังมีชุดอื่นๆที่สามารถแต่งได้นะครับ อันนั้นคือการใช้แต่แน่นอนนะครับว่าใช้ฟรีได้ เจ็ด วัน พอครบ เจ็ด วันปุ๊บ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แล้ววิธีการยกเลิก ผู้ใช้ที่ใช้ iOS นะครับ จะต้องเข้าไปที่ Setting เลือกคำว่า subscription นะฮะ subscription นะ หรือว่าการสมัครรับเพื่อหาชื่อแอป แล้วก็กดยกเลิก ส่วน Android เนี่ยให้เข้าไปที่ Google Play และกดรูปโปรไฟล์ที่มุมขวาบน จากนั้นก็เลือกว่าการชำระเงินและการสมัครใน Play and Subscription เนี่ย แล้วก็เลือกคำว่าการสมัครใช้บริการ เลือกชื่อแอป จากนั้นก็กดยกเลิก การให้บริการคือ cancel subscription อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อย ก็ให้ความรู้ก่อนอ่ะพอถึงตรงนี้ เดี๋ยวขอกลับมาเรื่องเดิมที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นก็คือเรื่องของ viral marketing จริงๆ การที่มีบรรดาเซเลบหรือคนดังเข้ามาทำเนี่ยมันเขาเรียกว่า viral viral ก็คือการพูดปากต่อปาก มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยพอเราเห็นเราก็อยากจะทำตาม อันเนี้ยมันเป็น marketing ชนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าพูดถึงคอนเทนต์ไวรัลเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงเนื้อหาพวกบนโซเชียลมีเดียที่เล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของคนจนสามารถโด่งดังได้ภายในชั่วข้ามคืน ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีการสร้างการบริโภคเนื้อหาปริมาณมหาศาล การกลายเป็นกระแสนิยมหรือไวรัลของเนื้อหาต่างๆ นั้น เป็นเสมือนหนึ่งในทางลัดสู่ความสำเร็จสำหรับผู้สร้างเนื้อหาและนักการตลาดและก็นักธุรกิจ ด้วยความสามารถในการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว มียอดดูนับล้านครั้ง และดึงดูดความสนใจโดยรวมจากโลกออนไลน์ แต่จริงๆแล้วนะครับ เนื้อหาไวรัลคืออะไร เราจะสร้างมันขึ้นมายังไง เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันตลอดทั้งรายการวันนี้เลยนะครับ พูดถึง Viral Marketing นะฮะด้วยการเพิ่มขึ้นของคอนเทนต์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มชื่อดังต่างๆ อย่าง TikTok YouTube ทุกคนและทุกสิ่งสามารถแพร่ระบาดได้ การตลาดแบบไวรัลมีพื้นฐานมาจากแนวคิดการสร้างเนื้อหาที่น่าตื่นเต้น ซึ่งผู้ชมถูกบังคับให้แบ่งปันและส่งต่อให้ผู้อื่น เป็นกลยุทธ์การตลาดดิจิทัลที่มีเป้าหมายเพื่อเข้าถึงผู้คนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การตลาดไวรัลเนี่ยอาจจะมีหลายรูปแบบเช่นแคมเปญอีเมลไวรัล อีเอ่อวิดีโอไวรัลเว็บเพจไวรัลและก็แม้แต่พวกแอปพลิเคชันไวรัลสำหรับอุปกรณ์บนมือถือ ซึ่งทั้งหมดก็คือ viral content หรือเนื้อหาที่แพร่กระจายจากคนสู่คนก็คือต่อกันไปเรื่อยๆ เหมือนโรคระบาดชนิดหนึ่งนะครับ ก็ <coughs> ถ้าเราอยากจะสร้าง viral marketing เนี่ยเป้าหมายของแคมเปญการตลาดส่วนใหญ่ก็คือการสร้างเนื้อหาที่มีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกแชร์และบอกต่อโดยผู้ใช้โซเชียลมีเดียที่มีศักยภาพในการสร้างเครือข่ายที่แข็งแรง คือทำยังไงก็ได้ให้คนที่มันมีเพื่อนเยอะๆเขาแชร์เรื่องของเราหรือพูดถึงเรื่องของเรา เพราะว่ามันจะกระจายออกไปเร็วมาก ก็เหมือนกับการการพูดต่อหรือการเป็นข่าวลืออะไรเงี้ย ซึ่งถ้าคนที่ลือหรือคนที่พูดออกมาเนี่ยเขาเป็นคนดังเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ ก็จะยิ่งทำให้เรื่องราวหรือคอนเทนต์เหล่านั้นกลายเป็นกระแสที่เกิดขึ้นในวงกว้างทางสังคม ซึ่งตรงนี้นะครับอะไรที่ทำให้ Viral Marketing มันได้ผลเดี๋ยวเบรกหน้าพี่มิ้งจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สัปดาห์ที่แล้วนะครับมีโอกาสแวะเวียนไปที่สถานีนอกจากช่วงเวลาที่จัดรายการนะครับก็ไป say hello ทักทายทีมงานแล้วก็มีการสัมภาษณ์เดี๋ยวน่าจะได้เห็นบทสัมภาษณ์ของบรรดาผู้จัดรายการอาจารย์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางสถานีใน e-magazine พี่มิงก็อดใจรอดูเหมือนกันนะครับอ่ะมาต่อกันเรื่องของอะไรทำให้ Viral Marketing ได้ผลนะครับ คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโซเชียลมีเดียคือตัวแปรสำคัญที่จะช่วยเพิ่มพลังและก็ศักยภาพของตลาดแบบไวรัลในฐานะตัวขับเคลื่อนรายได้สำหรับธุรกิจนะครับ ในอดีตการโฆษณาแบบไวรัลมักเกิดขึ้นในบริบทของการสนทนาส่วนตัวระหว่างครอบครัวเพื่อนฝูงและการตลาดแบบบัสที่อาศัยวิธีการสื่อสารความเร็วต่ำพวกหนังสือพิมพ์เพื่อแพร่กระจายข่าวออกไปปัจจุบันการตลาดแบบไวรัลเกิดขึ้นมาผ่านช่องทางการตลาดดิจิทัลที่ผู้ใช้มีส่วนร่วมกับเนื้อหาทางการตลาดแล้วก็แชร์บนแพลตฟอร์มของโซเชียลตนเองนะครับ อ่ะตอนนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าปัจจัยใดบ้างนะครับที่มีส่วนทำให้แคมเปญการตลาดแบบไวรัลประสบความสำเร็จเริ่มต้นจากหนึ่งนะครับ viral marketing มีมูลค่าทางสังคม ธรรมชาติของมนุษย์นะครับมักชอบแบ่งปันเนื้อหาที่ทำให้ตัวเองดูดีฉลาดและก็ดูใส่ใจต่อครอบครัว หรือสังคมเนื้อหาไวรัลที่สอดคล้องกับตัวตนหรือค่านิยมของผู้แชร์สามารถเพิ่มโอกาสในการแพร่กระจายของเนื้อหาต่างๆได้หากการแบ่งปันเนื้อหาทำให้ผู้ใช้ดูดีกลุ่มของพวกเขาก็ทำให้รู้สึกมีแนวโน้มที่อยากจะแบ่งปันมากขึ้น สองนะครับตัวกระตุ้น มูลค่าทางสังคมทำให้ผู้คนพูดถึงเนื้อหาไวรัลโดยเชื่อมโยงกับแนวความคิดแนวคิดต่างๆความคิดต่างๆเข้ากันโดยได้อย่างลงตัวเรียกอย่างนี้ละกันเราจึงเห็นได้อยู่บ่อยๆนะครับว่าการตลาดแบบไวรัลมักจะมีความเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ในแต่ละวันของของเรานอกจากนี้นะครับเนื้อหาก็มักจะโดดเด่นด้วยการนำเสนอสิ่งใหม่ๆนะครับสามอารมณ์มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกดังนั้นนะครับข้อความทางอารมณ์จึงเป็นตัวดึงดูดความสนใจของคนเราได้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนำเสนอเกี่ยวกับความน่ารักซุกซนของน้องหมาน้องแมวหรือแคมเปญสนับสนุนการวิจัยโรคภัยต่างๆนะครับซึ่งความสามารถในการดึงหัวใจของผู้ชมเป็นขั้นตอนสำคัญในการทำให้ผู้คนตัดสินใจจะแบ่งปันเนื้อหาเพราะว่ามันมีความสะเทือนทางอารมณ์นะครับสี่ ความเป็นสาธารณะนะครับเมื่อมีการนำเสนอข้อความในที่สาธารณะผู้คนมีแนวโน้มที่จะแบ่งปันข้อความมากขึ้น การนำเสนอข้อความต่อสาธารณะถือเป็นหลักฐานทางสังคมของข้อความนั้นๆหากผู้ใช้โซเชียลมีเดียเห็นว่าผู้คนในชุมชนของพวกเขาหลายคนหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยกำลังแพร่ข้อความใดข้อความหนึ่งพวกเขาก็จะรู้สึกอยากแบ่งปันเหมือนกันนะครับห้าการเล่าเรื่องโอ้โหเรื่องราวเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษในการเข้าถึงอารมณ์ของผู้คนด้วยการเชื่อมโยงกับประสบการณ์และเข้าถึงความปรารถนาในการตรวจสอบและเชื่อมโยงทางสังคมเมื่อรวมกับความสะดวกในการแบ่งปันในยุคดิจิทัลนี้มันก็ส่งผลให้เนื้อหาเนี่ยมันมีการเล่าเรื่องและกลายเป็นไวรัลที่สำคัญในช่วงเวลานั้นๆนะครับเจ็ดก็คือทันต่อเหตุการณ์ก็คือมันต้องอยู่ในยุคร่วมสมัยทันเวลาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันก็จะกลายเป็นไวรัลนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ฟังเพลงกันไป แบบเพลินๆระหว่างที่รถติดนะครับก็กลับมาฟังพี่มิงเล่าต่อนะครับกับเรื่องของ Viral Marketing ก็พูดไปแล้วว่าอะไรที่มันจะทำให้เกิดเป็น Viral Marketing Viral Marketing คืออะไรนะครับหรือช่วงต้นของรายการก็พูดถึงอีชุดผีเสื้อที่โอ้โหมีความฮือฮากันอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับมามาฟังประโยชน์ของ Viral Marketing อันนี้สำหรับนักธุรกิจหรือสำหรับองค์กรธุรกิจต่างๆนะครับในยุคเฟื่องฟูของโซเชียลมีเดียการตลาดแบบแบบไวรัลเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งวิธีในการ เพิ่มประสิทธิภาพหรือมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการเผยแพร่ข้อความไปยังผู้ชมในวงกว้างนะครับแล้ว เอ่อความชัดเจนเนี่ยทำสิ่งนี้จะเป็นความสำคัญต่อกลยุทธ์ทางการตลาดดิจิทัลที่ประสบความสำเร็จ หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องนะครับ ก็ประโยชน์ข้อที่หนึ่งก็คือราคาถูก ข้อดีประการหนึ่งของการตลาดไวรัลคือมีต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับการโฆษณารูปแบบอื่นๆ เนื่องจากข้อความเหล่านี้แพร่กระจายโดยบุคคลมากกว่าแคมเปญโฆษณาที่ต้องชำระเงิน เมื่อมีการแบ่งปันข้อความหรือเนื้อหา มันย่อมมีศักยภาพในการเข้าถึงกับผู้ชมจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อย หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ สอง การเข้าถึงในวงกว้างนะครับ แคมเปญการตลาดไวรัลที่ประสบความสำเร็จนั้นสามารถเข้าถึงผู้ชมนับล้านคนทั่วโลก แม้กระทั่งสื่อกระแสหลักก็ยังให้ความสนใจ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆเช้ารายการโทรทัศน์ในอเมริกาหรือแม้แต่ในประเทศแถบเอเชียอย่างประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการนำแคมเปญ เอ แอล เอส Ice Bucket Challenge อันโด่งดังเป็นมา มา มาพูดถึงซึ่งหลายๆคนก็ออกมาทำพี่มิ้งก็ยังทำเลยตอนนั้นก็โอ้โหกลายเป็นกระแสเกิดขึ้นส่งต่อๆกันไปนะครับ สาม คือช่วยในการจดจำแบรนด์เพิ่มมากขึ้น ข้อดีของการตลาดแบบไวรัลนั้นอยู่ที่ความสามารถในการสร้างการเชื่อมต่อทางอารมณ์กับผู้ชมเมื่อผู้คนแชร์เนื้อหาที่พวกเขารู้สึกหลงไหลมันก็จะสร้างความผูกพันทางอารมณ์ระหว่างพวกเขากับแบรนด์ซึ่งสามารถขับเคลื่อนความภักดีความจงรักภักดีความคลั่งไคล้กระตุ้นให้เกิดการซื้อซ้ำได้ระดับการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้นยังนำไปสู่การจดจำแบรนด์ได้มากขึ้นผู้ที่เคยดูเนื้อหามีการแชร์ก็จะรู้สึกเอ้ยแบรนด์นี้ดีจังเลยมีความรู้สึกดีๆอย่างโฆษณาหลายๆชิ้นที่เขา เอามาทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียกลายเป็นกระแสเกิดขึ้นมีการพูดถึงอาจจะทั้งทางบวกทางลบแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีผลกับแบรนด์เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างไวรัลในลักษณะแบบนี้อาจจะต้องคิดดีๆว่าเอ้ยไอไอไวรัลมันมีทั้งบวกและลบนะในการเลือกแต่ส่วนใหญ่เราอยากจะเป็นบวกเราก็ต้องสร้างความจดจำแบรนด์กระแสต่างๆให้ไปในทางที่บวกซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเล่นกับอารมณ์ความรักความห่วงหาอาทรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของความรู้สึกของเรานั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
กลับมาต่อนะครับกับเรื่องของประโยชน์ของ Viral Marketing ตะกี้พูดไปสามเรื่องนะครับก็มีเรื่องของราคาถูกต้นทุนถูกนะครับการเข้าถึงวงกว้างการช่วยให้จดจำแบรนด์เพิ่มมากขึ้นมาดูประโยชน์ข้อที่สี่นะครับ เป็นกลยุทธ์ปากต่อปากเชิงบวกนะครับ กลยุทธ์แบบไวรัลนั้นยอดเยี่ยมสำหรับการสร้างกระแสบอกต่อเชิงบวกเกี่ยวกับแบรนด์ เมื่อผู้คนแบ่งปันเนื้อหาที่พวกเขาชอบ ย่อมสะท้อนถึงภาพของแบรนด์ในเชิงบวก และอาจจะนำไปสู่ระดับความไว้วางใจที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะครับ เมื่อมีคนแบ่งปันเนื้อหาจากบริษัทในเครือข่ายส่วนตัวของพวกเขา ย่อมแสดงถึงการรับรู้ของบริษัทนั้น ซึ่งสามารถเพิ่มความน่าเชื่อถือได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ แคมเปญการตลาดแบบไวรัลที่เผยแพร่ข้อมูลเชิงลบ หรือทำให้เข้าใจผิดสามารถนำไปสู่การตลาดแบบบอกต่อในเชิงลบ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อแบรนด์ของบริษัทนะครับ ห้า น่าเชื่อถือ การตลาดแบบไวรัลเนี่ยสร้างความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือกับผู้บริโภค หรือผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้า ตามที่พี่มิงพูดตอนต้นนะครับว่าเมื่อมีการแบ่งปันข้อความโดยบุคคลที่ผู้คนไว้วางใจและก็เคารพข้อความดังกล่าวมักจะถูกมองว่ามีความน่าเชื่อถือมากกว่าข้อความที่บริษัทโปรโมทโดยตรง บริษัทต่างๆสามารถใช้การตลาดแบบไวรัลเพื่อมุ่งเน้นที่จะสร้างและตอกย้ำความคิดเชิงบวกเกี่ยวกับแบรนด์ สิ่งนี้นะครับสามารถเป็นประโยชน์ในการสร้างชื่อเสียงที่ดีแล้วก็เพิ่มความภักดีกับลูกค้านะครับ หก นะครับ เพิ่มการเข้าชมเว็บไซต์ อันนี้ก็คือพูดถึงกรณีที่เราอยากจะให้คนเข้ามาที่เว็บเพื่อเสพข้อมูลหรือดึงข้อมูลของเราไปการตลาดที่เผยแพร่ด้วยการบอกต่ออย่าง Viral Marketing ถือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเพิ่มปริมาณการเข้าชมเว็บไซต์ เนื่องจากการเข้าถึงแบรนด์หรือว่าแนวโน้มตามธรรมชาติของผู้คนเนี่ยในการแบ่งปันข้อมูลที่สนใจหรือมีคุณค่ากับเพื่อนๆของเขาเนี่ยผู้คนเห็นเนื้อหาเหล่านี้ก็จะเข้ามาคลิกดูตามที่มีคนแนะนำนะครับ มาที่ เจ็ด นะครับ สร้างสถานะที่แข็งแกร่งบนโซเชียลมีเดีย การตลาดแบบไวรัลเนี่ยยังสามารถช่วยเพิ่มการนำเสนอตัวตนบนโซเชียลมีเดียของตัวเราของบริษัทด้วยการเพิ่มจำนวนผู้ติดตามและการโต้ตอบพูดง่ายว่าเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่ม follower นะฮะ เมื่อมีคนแบ่งปันเนื้อหาจากบริษัทของเราหรือ Product ของเราสินค้าของเราโพสต์ดังกล่าวก็จะถูกเปิดเผยต่อเครือข่ายของหรือเพื่อนของเขาทั้งหมดเลยซึ่งอาจรวมถึงผู้ที่ยังไม่ได้ตอบ กลับหรือ เรียกอะไรนะคลิกไลค์หรือเป็นคน follower ของเรา นี่เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงผู้ชมใหม่ๆและอาจจะเปลี่ยนพวกเขาให้เป็นลูกค้าได้ในอนาคตนะครับ ดังนั้นการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจให้ความบันเทิงหรือให้ความรู้อาจจะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มปฏิสัมพันธ์และการรับรู้ผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้น ที่เราพูดถึง Viral Marketing ครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
อ่าวันนี้ก็เอาข่าวจริงๆเหมือนเอาข่าวเรื่องของไวรัลเรื่องชุดผีเสื้อมาเล่าแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มก็ พี่มิ้งพยายามจะปรับเนื้อหาให้มีความเข้มข้นมากกว่าการที่จะมาอ่านหรือเล่าข่าวให้ฟังเฉยๆเนาะเพราะฉะนั้นเอาข่าวมาหนึ่งข่าวก็จะเอามาแตกประเด็นจากข่าวนั้นว่าเออมันมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มาขยายความกันนะครับอ่ะมาพูดถึงเคล็ดลับเคล็ดไม่ลับแล้วกันเคล็ดลับหรือเคล็ดไม่ลับในการสร้างไวรัลให้ดีและดังเนี่ยมันก็มีด้วยกันหลายๆตัวเริ่มต้นจากการหนึ่งค้นหาแรงบันดาลใจผู้บริโภคเนี่ยเนื้อหา ทุกอย่างที่คุณสามารถ หาเพื่อค้นหาตัวอย่างใหม่ๆที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณยิ่งคุณมีข้อมูลอ้างอิงมากเท่าไหร่นะครับแนวคิดของคุณก็จะยิ่งดีขึ้นเช่นดูซีรีส์ภาพยนตร์ติดตามศิลปะแฟชั่นคือต้องมีคอนเทนต์เยอะๆอยู่ในหัวแล้วก็เอามาเล่าเพื่อสร้างแรงบันดาลใจหรือ inspiration นะครับสอง ทำความเข้าใจกับผู้ชมก่อนที่คุณจะดำดิ่งลงสู่แคมเปญการตลาดแบบไวรัลโปรดใช้เวลาทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายหรือ target ของคุณให้ลึกซึ้งว่าเขามีความสนใจประเด็นหรือความปรารถนาของพวกเขาคืออะไรก่อนที่จะปรับแต่งเนื้อหาให้โดนใจกลุ่ม target ของเรานะครับ สาม บอกเล่าเรื่องที่น่าสนใจผู้คนชื่นชอบเรื่องราวการเล่าเรื่องที่น่าสนใจสามารถดึงดูดผู้ชมของคุณได้ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปที่เต็มไปด้วยอารมณ์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มีประโยชน์หรือเรื่องราวที่ตลกขบขันการเล่าเรื่องสามารถทำให้เนื้อหาของคุณเข้าถึงและแชร์ได้มากขึ้นนะครับดังนั้นเราก็ต้องสร้างเรื่องราวที่กระตุ้นอารมณ์และสนับสนุนให้ผู้คนแชร์กับกลุ่มเพื่อนเขานะครับ สี่ครับสร้างเนื้อหาคุณภาพสูงการตลาดแบบไวรัลไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่เราจะไม่ใส่คุณใส่ใจคุณภาพ <coughs> ก็คือเนื้อหาต้องดี production ต้องเยี่ยมแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดในการผลิตเพื่อให้ข้อมูลมันถูกต้องแม้กระทั่งตัวอักษรต้องอ่านง่ายหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับห้า กระตุ้นอารมณ์เนื้อหาทางอารมณ์ที่เล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของคนสามารถกระตุ้นให้เกิดการแชร์ต่อได้อย่างมากเนื้อหาที่กระตุ้นให้เกิดอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะความประหลาดใจความโกรธความเห็นอกเห็นใจมีแนวโน้มจะถูกแชร์ต่อเยอะครับหก ทำให้สั้นไว้ก่อนนะครับเนื้อหาไม่ควรจะยาวเพราะว่าคนในยุคนี้ไม่ไม่มีสมาธิที่จะโฟกัสอะไรยาวๆนะครับเจ็ด ใช้ประโยชน์จาก ยู จี ซี ยู จี ซี คือ <coughs> เนื้อหาที่ผู้ใช้สร้างขึ้นหรือ ยู จี ซี เนี่ยสามารถเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในบริบทของการตลาดแบบไวรัลการตลาดที่มีลักษณะของการบอกต่อแบบปากต่อปากเนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่ต้องอาศัยการแพร่กระจายแล้วก็ใช้เวลานะครับแปด ควบคุมพลังโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เนื้อหาไวรัลที่ดีสุดดังนั้นคุณควรจะเลือกแพลตฟอร์มที่มีกลุ่มเป้าหมายตรงกับ target ของคุณนะครับและเก้าเวลาคือทุกสิ่งระยะเวลาอาจจะเป็นความแตกต่างระหว่างกระแสไวรัล และโพสต์ไปอาจจะถูกลืมเพราะฉะนั้นต้องเลือกเวลาให้ถูกนะครับและสิบวิเคราะห์และทำซ้ำก็คือเมื่อเราทำสำเร็จแล้วก็เอามาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำไมถึงสำเร็จหรือถ้าไม่สำเร็จทำไมถึงไม่สำเร็จก็เอามาปรับปรุงแล้วก็ทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Viral Marketing ส่วนสัปดาห์หน้าเอ๊ะสัปดาห์หน้าเนี่ยใช่ สามถึงหก <coughs> เจอกันแน่นอนนะครับสำหรับงาน Commart Unlock Commart Unlock นะครับครั้งนี้จัดที่ไบเทคบางนาวันที่ หกถึงเก้า มีนาคมนะครับเปิดต้นเดือนมีนาปุ๊บไปช้อปปิ้งและไปชื่นชมกับเทคโนโลยีใหม่ๆกันได้เลยนะครับเวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม